สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูหนึ่งแฮนด์เมดอีกแล้วนะคะ กับเมนูหลนปูเค็มค่ะ เมนูที่ทำให้เจริญอาหารนะคะ อันนี้คือปูแสมนะคะ ประมาณห้าตัวนะคะ แล้วก็หมูสับค่ะ หมูสับหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ตัว หอมแดงนะคะ เราจะใช้ประมาณแปดหัวนะคะ แล้วก็พริก พริกสามสีนะคะ จะมีพริกหยวกกับพริกชี้ฟ้านะคะ มีพริกลูกโดดนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็มีตัว ตะไคร้ซอยค่ะ แล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยนะคะ สุดท้ายเลยค่ะ กะทิค่ะ ใช้หัวกะทิสองร้อย ห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ เราก็ไปตั้งกระทะนะคะ พอกระทะร้อนเราก็จะใส่กะทิลงในกระทะนะคะ พอ กะทิเดือดนะคะ เราก็จะ เริ่มใส่หมูสับลงไปนะคะ กะทิเราเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ถ้วยคุ้นๆไหมคะ นี่คือถ้วย ถ้วยทองหยอดค่ะ ถ้วยหยอดทองหยอดนะคะ ยืมมาก่อนนะคะ ขออนุญาตยืมมาใส่ใช้ใส่หมูก่อนค่ะ พอหมูสับเราเริ่มสุกเรียบร้อยนะคะ ก็ตามด้วย นี้คนให้หมูสับเราเข้าเข้าเนื้อกับกะทิก่อนนะคะ ตามด้วยหอมแดงค่ะ เราก็จะใส่หอมแดงลงไปนะคะ พอหอมแดงเริ่มใสๆนะคะ เราก็จะใส่พริกค่ะ ใส่พริกสามสีลงไปเลยนะคะ จริงๆต้องมีพริกส้มด้วยนะคะ พริกสีส้มนะคะ แต่ว่าพอดีไม่มีนะคะ ก็เลยใช้พริกชี้ฟ้าสีเขียวกับสีแดงนะคะ แล้วก็ใส่ปูลงไปค่ะ ใครชอบทุบก็ทุบได้นะคะ แต่ว่าของอ่าของครูจะชอบใส่เป็นตัวนะคะ แล้วก็เอามาแกะดูดเอานะคะ อร่อยดีค่ะ ทีนี้เราก็จะปล่อยให้ปูเราสุกนะคะ ให้น้ำปูออก อันนี้จะไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำปลานะคะ ไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่น้ำปลา แต่เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขามเปียก ค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ย แต่ละคนก็ใช้ เข้มข้น ความเข้มข้นของน้ำมะขามเปียกไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆใส่แล้วเราค่อยๆชิมนะคะ ให้มันได้รสนัวๆนะคะ ก็จะมีรสชาติของกะทิก็จะออกหวานนำนะคะ แล้วก็ มีเปรี้ยวตาม แล้วก็เค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่ตัว ตะไคร้ซอยนะคะ แล้วก็โรยด้วย มะกรูดซอยค่ะ อันนี้จะแค่ให้เข้าเนื้อหอมๆนะคะ พอตะไคร้สุกปั๊บนะคะ ตอนนี้ตัวของเราก็สุกแล้วนะคะ ปูหลนเรียบร้อยค่ะ